มาอัปเกรดกันหน่อยนะครับ หรืออัปเดตนั่นเองในเรื่องของการ burn นะครับของ Luna Classic เนี่ยในกระเป๋าต่างๆ มียอดการ burn เท่าไหร่แล้วนะครับ และ Luna Classic จำนวนยอดของการเผาไปเท่าไหร่นะครับ ในพวกเป็น partner ต่างๆนะครับ ที่สำคัญพวกกระดาน นะครับดังนั้นเราต้องดูต่อไปนะครับว่าการ burn มาแล้ว แล้วก็เรื่องของการ stake ใช่ไหมนะครับ ก็กำลังมันจะมาเหมือนกัน ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมเรื่องเกี่ยวกับ Luna Classic ด้วยกัน 1 คือเรื่องของโค้ดเรื่องของการ stake เนาะ 2 คือเรื่องของการ burn นะครับ แนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะครับ Luna Classic จะเป็นยังไงต่อ ใกล้ถึงวันที่ 26 แล้วจะมีการส่งโค้ดนะครับ และตอนนี้มีการ burn คร่าวๆไปแล้ว เหลือแต่ หลังวันที่ 26 นะครับ มีการส่งโค้ดเรียบร้อย ก็จะมีการส่ง ไม้ต่อนะครับ เรื่องของการ burn นั่นเองนะครับ เราก็จะเป็นการ เริ่มนะครับเขาเรียกว่า 1.2% tax นะครับ ที่มันเป็นการ burn นะครับ ก็น่าจะเข้าประมาณกลางเดือนกันยายนนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไล่ไปทีละประเด็นด้วยกัน เดี๋ยวเราไปรับชม ในตัวแต่ละ มาข่าวแรกก่อนนะครับ เนื่องจาก โค้ดที่เป็น V 0.5.22 เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มีการอัปเกรดเนาะจาก 2.1 มาเป็น 2.2 แล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วเราก็บอก 2.1 แล้วนะครับ หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการ burn กับการ stake เนาะนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยมีการแยกนะครับไอตัวโปรเจกต์ต่างๆนะครับ ที่เป็นของชุมชนนะครับ ทั้ง 3568 4095 นะ 4095 ก็จะเป็น stake เนาะ4159 ก็จะเป็น distribution ใช่ไหมนะครับ ก็จะแยกเป็นส่วนต่างๆนะครับ ใน Classic Core นะ เป็นตัวของ Core นะ เป็นตัวของตัวโค้ดต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็มีการ run เสร็จระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็กำลังค่อยๆไล่ไปนะครับ วันนี้ก็เป็นข่าวแรกที่น่าสนใจนะว่ามีการอัปเกรดเรียบร้อยนะครับ เป็น V 0.5.22 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์มากนะครับ เราก็รออีกทีวันที่ 26 นะครับ จาก TERRA TFL นะครับ ก็จะมอบให้ทาง TERRA Rebel นั่นเองเป็นคนจัดการ และเมื่อมีการอัปเกรด V 0.5.22 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่สำคัญคือ Smart Stake นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตของ Terra Classic นะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์แวร์นะตัว V 0.5.22 นี่นะ มันก็จะช่วยสำหรับตัวที่เป็นพวก DApp ต่างๆนะครับ เมื่อมันมีการ เขาเรียกว่ามีการ stake เนาะนะครับ ในตัวเครือข่ายของ TERRA นะครับ มันก็จะมีเรื่องของ Auto Burn ด้วยนะครับ ก็จะมีการคิดเพิ่มเข้ามาเนาะ ตอนนี้ก็มีการกำลังเขียนโค้ดอยู่นะครับ โค้ดนี้ก็จะสำคัญนะในเรื่องของ DApp ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ซึ่งผมคาดว่าน่าจะประมาณเดือนตุลานะ กลางเดือนกันยาที่ทาง The Merge เนี่ยมันมาแล้วนะครับ แล้วก็เม็ดเงินแล้วก็โปรเจกต์เข้ามาใน Ethereum เหมือนกันนั่นเอง เราก็เห็นแล้วนะครับว่า ตอนนี้สถานการณ์มันก็ค่อนข้างดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ข่าวก็ค่อนข้าง นิ่งหน่อยนะ เพราะว่า เม็ดเงินมันยังไม่เข้ามาในตลาดคริปโตนะครับ โดยเฉพาะทาง Ethereum นะครับ The Merge ฉะนั้นหลายคนก็ต้องรอนะครับ The Merge เข้ามาแล้วก็ มันจะเป็นการเริ่มนะครับในการเขียนโค้ดแล้วก็ทำโปรเจกต์พอดีนะครับ ทั้ง ตัวของ 1.2% นะที่เป็น tax นะครับ โดยผ่านการ burn นั่นเองจากเจ้าต่างๆนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมในการ burn เนาะ แล้วก็เรื่องของโปรเจกต์ต่างๆที่กำลัง run node นะครับ หรือว่ามีการอัดบล็อกเชนเข้าไปใน สายของ Polygon นั่นเองนะครับ สาย chain ของ Polygon ก็ ผมว่าน่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละ รอแต่ข่าวเท่านั้นเองนะครับ เอาแหละวันนี้นะครับก็มีข่าวหนึ่งน่าสนใจมากนะครับ เรื่องกับการ burn ของ Luna Classic นะครับ ว่าใครมีส่วนในการ burn บ้างนะครับ ในนี้เขาบอกว่าตอนนี้ total burn นะก็อยู่ประมาณ 3,000 ล้านนะครับ 3,000 กว่าล้านเนาะนะครับ Luna Classic มีการ burn เป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ เขาบอกว่า มี top burn นะครับ ที่เป็นตัว wallet ด้วยนะครับ top burning wallet นะ ก็ใคร ที่ทำการ burn มากที่สุดนะครับ ก็จะมีตัวเลขไล่นะครับ ดูตาม หน้าจอที่ผมให้ได้เลยนะครับ ผมจะอาจจะพูดคร่าวๆนะ ไม่เอาตัวเลขทั้งหมดนะครับ อันดับแรกนะครับคือ Lunatic Token นะครับ เป็น wallet ตัวใหม่นะครับของ Lunatic นะครับ Lunatic คือเหรียญใหม่นะครับเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นคน burn Luna Classic ด้วยนะครับ โดยที่ จะมีสมาชิกนะครับ แล้วก็คนเข้ามาสนับสนุน Luna Classic นั่นเองนะครับ เขาก็จะทำการหักเป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆ เพื่อจะเอา Luna Classic เนี่ยไปเผานะครับ ก็ใครซื้อนะครับ Lunatic นะครับ ตามจำนวนที่เขากำหนดก็จะได้ Luna Classic เนี่ยมาเป็น AirDrop ด้วยนะครับ แต่ต้องซื้อผ่าน Wallet เท่านั้นนะครับ เพราะว่า Lunatic เนี่ยมันมีเฉพาะ ใน Trust Wallet เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ตอนนี้ Lunatic นะครับโทเค็นเนี่ยก็มีการ burn ไปประมาณ 1,600 ล้านนะครับ Luna Classic อันที่ 2 คือ MEXC นะครับ MEXC เนี่ย มีการ burn ไปประมาณ 533 ล้านนะครับ Luna Classic แล้ว Luna Sea Down นะ ก็มีการ burn ไป 295 ล้านนะครับ Luna Classic นั่นเอง แล้วก็ Binance User นะครับ ก็ประมาณ130 ล้านนะครับ ทั้งหมดเนี่ยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ KuCoin User นะประมาณ 66 ล้านนะครับ แล้วก็ Yanis นะครับ ประมาณ 52 ล้านนะครับ น่าจะประมาณนั้น อีกส่วนหนึ่งคือ Luna Classic One นะครับ อันนี้เป็นชื่อ Community เนาะ นะครับ ของอันหนึ่งนะครับ ก็มีการ burn ทั้งหมดประมาณ 47 ล้าน และสุดท้ายคือ Amazing Crypto นะครับ ประมาณ 34 ล้านเนาะนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็มีการสัดส่วนในการ burn Luna Classic นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่การ burn ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ค่อยๆ burn แล้วล่ะนะครับ เหลือแต่พอ ไอเรื่องของ 1.2% นะครับ tax เนี่ยมาจริงๆนะ ในการส่งมอบอย่างเป็นทางการแล้วก็น่าจะมีการ burn มากกว่านี้นะครับ เอาแหละนะครับ เราเห็นแล้วนะ Burn Trigger นะครับ ตัวนี้ก็มีการ burn ไปประมาณ 3,000 กว่าล้านเนาะ Luna Classic ก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่า ส่วนตัวของผมผมก็ถือไม่ถือว่าเยอะมากนะครับ อาจจะต้องรอในกลางเดือนกันยายน ไม่เยอะพอที่จะเปลี่ยนราคาเนาะอย่างที่ชิบะเคยทำนะครับ คือหั่นราคาไป 50% เลยนะครับ ก็จาก 07 ตัวก็จะเหลือ 5 ตัวใช่ไหมนะครับ ก็นี่ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยในการ burn ของ Luna Classic นะ ถือว่าเป็นเบื้องต้นแล้วเราได้เห็นประมาณ 7-8 เจ้าเข้ามาร่วมมือกันนะ Binance KuCoin นะ Lunatic นะครับ MEXC ก็มีการ burn อย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ว่า สถานการณ์มีเม็ดเงินเข้ามาเท่านั้นเอง ฉะนั้นการ พอมีเม็ดเงินมานะครับ โปรเจกต์มา การ burn มา แล้วก็การ stake มานะครับ ก็จะทำให้ในส่วนต่างๆ เขาได้เงินในการ burn นะครับ เพราะว่าเขาต้องมอบให้กับ เจ้าหน้าที่ต่างๆ ใครที่เป็นคน burn ก็จะได้ เขาเรียกว่าเป็น เปอร์เซ็นต์เนาะที่หักจากการ burn นั่นเองนะครับ เอาแหละนะครับ เราเห็นการ burn แบบนี้เรารู้สึกโล่งใจนะครับว่า Luna Classic เนี่ย ขอสัก ปีนี้นะ ขอสักใกล้ 1 ดอลลาร์ก็โอเคแล้วนะครับ ก็เป็นไปได้นะ ใกล้ 1 ดอลลาร์นะครับ ดูก่อนว่ามีการเผาเท่าไหร่ แล้วก็มีการ repeg หรือไม่นะครับ ช่วงนี้Do Kwon ก็ออกมาพูดนะ เราก็สื่อพยายามที่จะโจมตีเรื่องของการ repeg อย่างมากเลยนะครับ ในช่วงที่Do Kwon จะมีการ การ เรียกทนายเนาะเอามาต่อรองกันในศาลนะครับ ในศาลของเกาหลีใต้นะครับ ก็น่าจะเป็นข่าวดีนะครับ ก็ปลดล็อกเรื่องนี้เมื่อไหร่นะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของศาลนะในเกาหลีใต้นะครับแล้วก็เรื่องของโปรเจกต์ทาง Luna Classic น่าจะไปต่อได้ง่ายๆมากเลยนะครับ ข้อมูลเนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เดี๋ยวส่งลิงก์กับ QR code ไปให้นะครับ และการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจหรือศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เรามีกลุ่ม Luna Classic นะ ทักมาที่เพจได้ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็หวังว่า Luna Classic นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับ ทั้งหมดประมาณ 20 User ด้วยกันประมาณ 5 โทเค็นเท่ากับว่าUser ละประมาณ 500 บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ 1 คือต้องเป็น User ใหม่ที่สมัครจาก Referral Code นะครับ จาก Coin New Moon เท่านั้น 2 คือต้องทำ KYC Level 1 3 ต้องเทรด 1 ครั้งใน XT Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ 4 นะครับ เสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ และจะมี AirDrop ภายในวันที่ 22 สิงหาคมนะครับ คือมีการประกาศเนาะ แล้วก็ XT เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ xt.com เท่านั้นนะครับ ตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิป เอาละครับ ใครสนใจนะครับสำหรับ XT AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Coin New Moon เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ เป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบ